สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงๆของวันที่ 27 กันยายน 2567 นะครับผม มื้อนี้ก็มีส่งมอบแทรกเตอร์เป็น L5018 DT นะครับ พร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ใบมีดดันดินนา ผานพรวน และก็โรตารี่นะครับผม ส่งทาง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ส่งทางไหนครับท่าน
นี่ส่งอำเภอราศีสไลยบ้านพี่น้องเข้านี่แหละครับ
โอ้ส่งทางอำเภอราศี
ครับรถงาม
จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม
อำเภอราศีสไลยจังหวัด
จัดส่งโดยป๋าชวิต
กันเองครับ
คนกันเองเพิ่นว่าโอ้กล่องมั่วๆขออนุญาตเช็ดกล่องจักหน่อยนะครับ มาชมกันต่อครับ คันนี้ก็เป็น L5018 DT นะครับ พร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ใบมีดผานโรตารี่ครับผม ตัวนี้ลูกค้าเป็นดาวนะครับผมผ่อนอยู่ 5 ปีนะครับผม ตัวเช็คความใส่ครับยางไม่4 เซน สนใจรถแทรกเตอร์กะเข้ามา เลือกมาชมกันได้ครับ ยังว่างอีกหลายคันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ มาแล้วนักข่าวผมกันหลาย <laughs> นักข่าวมาทำข่าว หลายคน เอาครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ